ทำไมค่าขนส่งไก่ถึงแพง แล้วทำไมรถขนส่งไก่ไม่ส่งถึงบ้านเหมือนขนส่งทั่วไป อย่างแรกที่จอยจะบอกเลยนะคะ ไก่เป็นสิ่งมีชีวิต รถขนส่งไก่จะต้องดูแลตลอดทั้งสาย จนถึงมือพี่ๆ นะคะ รถจะเป็นตู้ทึบร่มไม่โดนแดด มีพัดลมระบายอากาศอย่างดี จำกัดจำนวนการส่งที่เพียงพอ แถมเขายังมีกล่องแพ็คให้ฟรีๆ ด้วยนะคะ ทำให้เปอร์เซ็นต์การรอดตายสูงมากๆ เลยค่ะ สามารถจัดส่งได้ทั่วไทย ค่าขนส่งเขาจะคิดเป็นกล่อง กล่องละ 400 จนถึง 1,000 บาท อยู่ที่ระยะทางจากฟาร์มจนถึงมือพี่ๆ ค่ะ สั่งเป็นลูกเจี๊ยบ 1 อาทิตย์จะใส่ไก่ได้ประมาณ 100 ตัว รุ่น 1 เดือนจะใส่กล่องได้ประมาณ 15 ถึง 20 ตัวเลยนะคะ รุ่น 3 เดือนจะใส่ไก่ได้ 5 ตัวค่ะ รุ่นพ่อแม่พันธุ์จะใส่ไก่ได้ 3 ตัวเท่านั้นนะคะ รถเขาจะเป็นรถขนส่งไก่โดยเฉพาะ รถขนส่งไก่จะไม่ส่งถึงหน้าบ้านพี่ๆ นะคะ แต่เขาจะนัดรับตามจุดตามถนนสายหลัก หรือตามจุดที่พี่ๆ กับรถขนส่งไก่นัดรับกันนะคะ จอยจะยกตัวอย่างความเร็วของรถขนส่งไก่ เช่นจอยส่งทุกเย็นวันศุกร์ พี่ๆ จะได้รับไก่ประมาณวันเสาร์ช่วงบ่ายเลยนะคะ จะใช้เวลาขนส่งเพียงวันเดียว แต่สำหรับภาคใต้จะใช้เวลาถึง 2 วันเลยค่ะ เพราะว่าฟาร์มจอยอยู่ถึงเชียงราย ก็เลยจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ หากใครสนใจไก่ดำไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็สามารถทักแชทสอบถามจอยได้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ